นายสุริยะยืนยันได้แน่นอนเดือนพฤศจิกายนเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดปี 2564/65 อัตรา 120 บาทต่อตันชาวไร่อ้อยเตรียมเฮ เรามาติดตามข่าวสารเงินอ้อยสด 120 บาทต่อตันกันต่อเลยนะครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าจากมติคณะรัฐมนตรีนะครับที่ได้ประชุมคณะครม.เมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 2565 ที่ผ่านมานะครับโดยได้มีการเห็นชอบสำหรับโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ตัดอ้อยสดนะครับส่งให้กับโรงงาน โดยมีนโยบายนะครับเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยทุกรายนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งให้กับทางโรงงานเท่านั้นนะครับในอัตรา 120 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับเช่นเดียวกับในปี 2563/64 นะครับซึ่งมีชาวไร่อ้อยนะครับตัดอ้อยสดให้กับทางโรงงานเพื่อผลิตน้ำตาลทรายและผลิตเอทานอลนะครับ รวมถึงผลิตน้ำตาลทรายแดงนะครับซึ่งเป็นประโยชน์กว่า 200,000 รายด้วยกันนะครับและคาดการณ์ว่านะครับจะเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับทางนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับยืนยันมาเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับโครงการดังกล่าวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นตามนโยบายนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ทางรัฐบาลนะครับเป็นคนออกนโยบายตรงนี้มานั่นเองครับ นายประกอบใจสังสิทธิ์สวัสดิ์นะครับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้กล่าวว่านะครับกระทรวงได้ผลักดันในเรื่องของโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่องผ่านคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับทำให้ชาวไร่อ้อยหันมาตัดอ้อยสดก่อนส่งโรงงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองและเป็นการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับ โดยชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดจะได้รับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายในฤดูการผลิตปี 2564/65 รวมกับเงินช่วยเหลือแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าตันละ 1,100 บาทสำหรับนำไปเป็นนะครับต้นทุนในเรื่องของการหมุนในการประกอบอาชีพและการดูแลบำรุงรักษาอ้อยรวมถึงดำรงชีวิตต่อนั่นเองครับ นายเอกพันธ์วงศ์สุวรรณนะครับเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้กล่าวว่าขณะนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลชาวไร่อ้อยคู่สัญญานะครับที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดนี้ โดยจะสามารถส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือทางธกส.ภายในสิ้นเดือนกันยายนปี 2565 นี้นะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับข้อมูลบัญชีและการอนุมัติจ่ายให้แก่ชาวไร่อ้อยและคาดการณ์ว่านะครับจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อซื้อปัจจัยในเรื่องของการผลิตภายในเดือนพฤศจิกายนปี 2565 นี้อย่างแน่นอนครับ มีข่าวแจ้งกับทางคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับภายในวันพฤหัสบดีที่ 29 นะครับกันยายนปี 2565 นี้จะมีการประชุมของทางธนาคารธกส.นะครับเพื่อเร่งรัดในเรื่องของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยจำนวน120บาทต่อตันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือ120บาทต่อตันอ้อยนี้หลังจากที่ประชุมจากทางธนาคารธกส.เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะสามารถโอนจ่ายเงินให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับได้วันไหนกันแน่รอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ